สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ รีวิวปิดการขาย 2 รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกนะคะ เป็นโครงทะเลทองนะคะ 3 เกียร์นะคะ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ อันนี้จัดส่งลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ จัดส่งให้ลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าเดินทางมาซื้อสินค้าที่ร้านแล้วก็ให้จัดส่งนะคะ สำหรับราคาโครงทะเลทอง 3 เกียร์คันนี้สีเขียวสีสดใสเลยนะคะ ราคาเบาๆเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ ให้จัดส่งให้ลูกค้าจังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าเดินทางมาซื้อสินค้าที่ร้านแล้วก็ให้ทางร้านจัดส่งให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0946022291 นะคะสำหรับราคา 7,500 บาทเรายังมีเข้าเรื่อยๆนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ราคาเบาๆตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มารายการที่ 2 ก็เป็นโครงทะเลทอง 3 เกียร์เหมือนกันนะคะ ราคา 7,500 บาทเหมือนกันนะคะ คันนี้จะส่งให้ลูกค้าออนไลน์อำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะ จะส่งให้ลูกค้าบ้านปางมะค่าอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ กับโครงทะเลทอง 3 เกียร์ราคาเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 ร้านชาญชัยแทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชร ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดได้เลยนะคะ 0946022291 สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ กับโครงทะเลทอง 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านจากจังหวัดสุโขทัยและอำเภอขานุมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ ปิดการขาย 2 รายการนะคะ 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ